ครับสวัสดีครับทุกคนครับอยู่กับป้อมประนอมนะครับวันนี้ตรงกับวันอังคารที่แปดเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดตอนนี้เป็นเวลา สิบสองนาฬิกาสี่สิบเอ็ดนาทีครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่ถนนตรีเพชรหรือตรงข้ามกับโรงเรียนสวนกุหลาบ ด้านหน้าผมจะเป็น ไปทางสะพานพุทธหรือ ไป วงเวียนใหญ่นะครับนี่เห็นไหมเต็มระบบนะครับนี่เห็นไหมดู ส่องดูความผิดนะครับนะ ระวังนะครับไม่พร้อมอย่าหามานะครับตรงนี้ จราจรกลางเต็มระบบนะครับช่วงนี้กวดขันวินัยจราจร ช่วงใกล้จะถึงเทศกาลสงกรานต์นะครับทุกคน ก็ฝากไว้ด้วยครับสวมหมวกกันน็อกนะครับขณะเวลาขับรถ ขับขี่รถช่วงเทศกาลสงกรานต์นะครับด้วยความปลอดภัย อย่าด่าเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับเดี๋ยวเขาจะวู่เบา <laughs> อ่านะครับนี่คือบรรยากาศสะพานพุทธนะครับถ้าข้ามมาก็ จะได้มาเจอนะครับ นี่ข้ามมาสะพานพุทธใครที่อยู่ บริเวณตรงพหุรัตน์นะครับขับขี่อย่างปลอดภัยสวมหมวกกันน็อกต่อภาษีนะครับตำรวจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเรียบร้อยเรียบร้อยเด้อพี่น้องเลย